สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับ Pinmook อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็มี จากที่ ต้นบอนสีของเรานะคะ หลายๆต้นโดนฝนไปนะคะ แล้วเกิดเชื้อราตอนนั้นคือสภาพแย่มากนะคะ ตอนนั้นคือสภาพแย่มาก แต่ละต้นนี่คือใบใบไหม้นะคะ ใบไหม้เห็นได้ชัดเจนเลย แต่วันนี้เขากลับมาสีสวยแล้วนะคะ กลับมาสีสวยใบเงาใบใหญ่แล้วนะคะ นี่เริ่มฟื้นตัวแล้ว เริ่มคือ เราใช้นะคะ เราใช้ ไตรโคเดอร์มานะคะ ผสมกับ อีกอย่างหนึ่งบาซิลัสพวกนี้นะคะ ซึ่งทำให้ ฆ่าเชื้อราที่มากับฝนได้นะคะ คือตัวนี้ที่สอง ไตรโคเดอร์มาที่เราใช้นะคะสองตัวนี้ นี่นะคะ คือเขาทั้งบำรุงและฆ่าเชื้อราทุกชนิดนะคะ นี่ ใบเขาสวยขึ้นมากเลยนะคะ บางอันก็ยังไม่ได้ตัดทิ้งนะคะ แต่อันไหนตัดทิ้งแล้วนี่ คือใบเขาขึ้นดีแล้วขึ้นสวยมาก ใบใหม่ขึ้นสวยมากเลยนะคะ ตัวที่อยากให้เพื่อนๆดูก็คือตัวนี้นะคะ อันนี้คือใช้ดีแล้วบอกต่อนะคะ นี่ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ตัวแรก ตัวแรกคือไตรโคเดอร์มาตัวนี้นะคะ นี่ มันสะท้อนแสงนิดนึงนะคะ เอ เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไงดี นี่นะคะ เป็นตัวนี้นะคะที่เราใช้ฆ่าเชื้อราที่มากับน้ำฝน ราสนิมพวกนี้นะคะ ซึ่งช่วยได้เยอะมาก เรียกได้ว่าหายเลยนะคะ ส่วนเรานะคะ อีกตัวหนึ่งที่เราเอาผสมกันนะคะ จะเป็นตัวนี้ จะเป็นตัวนี้นะคะ เราใช้ดีนะคะ แล้วเราอยากให้เพื่อนๆนะคะ ใช้ดีเหมือนเรานะคะ นี่ สองตัวนี้เลยแล้วดูใบนะคะ เขากลับมาฟื้นคืนอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ แล้ว ผสมกับสูตรน้ำหมักที่เราให้นะคะ เลยกลายเป็นบอนสีใบใหญ่ใบสวยไปเลยนะคะ อันนี้ใช้ดีนะคะ ก็เลยอยากบอกเพื่อนๆนะคะ นี่จะให้เพื่อนๆดูพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไปหาซื้อมาใช้ได้เลยนะคะ ถ้าท่านใดที่ประสบปัญหาเป็นราจากน้ำฝนอยู่นะคะ นี่ นี่นะคะ ใช้ดีนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าใช้ดีมาก นี่ ให้ดูผลที่ใช้นะคะ อันนี้คือใช้เองนะคะ ใช้เองทุกอย่างแล้วบอกเพื่อนๆนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ใช้แล้วไปบอกเพื่อนๆนะคะ นี่ ให้เพื่อนๆดูสุ่มนี้เลย นี่นะคะ วันนี้มีของดีก็แนะนำค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามช่อง Pinmook ให้การสนับสนุนทุกช่องทาง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ